สวัสดีครับผม วันนี้วันที่
4 พฤษภา
4 พฤษภาครับผม
วันสันมงคลบ่หรือวันพืช
มื้อนี้วันฉัตรมงคลครับ มื้อนี้ออกหากินอยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับผมพี่น้องครับลุงแหวงเฮาครับ
สวัสดีครับรายงานตัวครับผม
เป็นไงครับมื้อนี้มั่นใจปะ
มั่นใจครับ
มื้อนี้เฮามาตก
หาตกปลากาครับ
ปลากาอีกแล้วครับผมพี่น้องไม้เดิม
อีกแล้ว
ไม้นี่เป็นไม้เลยราศีมาเนี่ยมองโซนนี้ก็จะเป็นทางเขาทาทรายผู้ใหญ่เฮง ฟังทางหลังเฮานี่ก็จะเป็นลงไปนี่ก็จะเป็นฝาย
เป็น เขื่อน
เป็นเขื่อนราศีเขื่อนราศีครับ
นี่เขาไปน้ำจังสีดีกว่า
เนาะ
เนาะนี่ลองไปน้ำสีเนาะ
มันมีผักมีหญ้าเนี่ย
นี่ปอนลงจังสีหม้อแห้งเลย
ลองมาปอนมึงนี่จักโตผมบ่
บ่ได้ลองดอกเอาจริงเลย เขาแก้พุ่นละตัวหน้าตัวหน้า ต้องเริ่มต้นไปหาไม้ก่อน ไม้แรกมันบ่เข้าเลยป่ะ ตื่นเสียงบ่ ไม้ราศีพี่น้องมื้อนี้ คึมๆแดดแน่บ่แดดแน่ หาตกปลากามันน่ะ มาหามันมานพี่น้องเลย ลงน้องก็บ่ได้ละหนาว ติดตามครับผม เอาหมุนอยู่นี่ละบ่ฮอดดอก
ป้ายังมันตอบ มีปากกาว่าแถวนี้ บรรยากาศครับผมพี่น้อง ย้ายไม้ มาที่เดิมครับ
เนาะ
ทุนติ้งแล้วครับแต่ว่าคือสิบ่แม่นปากกาย่านเป็นป้าสูตร ปากกามันปึ๊บมันอันนี้เลยเด้ ตัวนี้มันตอดแต๊ดแต๊ดแต๊ด นั่น นึกว่าแม่นบ่ มาเลยมาเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาถือแล้วเออปากกาอีลิตล่ะ
กากากาโอ้
โอ้ยเว้ย
โอ้ เออ
อึ๊บมาแล้วหนึ่งแต้มครับ กดให้หน่อย
ใครแน่ โอ้กินมักเลิกหนึ่ง
ว่าแต่มันดึงเล่น
กากาหน่อยพอหรอกเว้ย กินเลิกแห้ง
เดี๋ยวกาใหญ่มันก็มา
กินเลิกแห้ง
หนึ่งแต้ม แม่งเรา
เอา
ได้ตัวอย่างใหญ่เลยครับ
นี่แห้ง โอ้ก็ตอนแรกเอาตัวหน่อยก่อน
เนาะ
จึงไปหาตัวใหญ่
จัดไปครับ บรรยากาศริม ป่า เ
เฉย
อ้ยเสือกาน้อยครับ
โอ้ย
ข้าแต่กี้ดงม่วงครับผม
หนูจำ โอ้ยไปบอกเลย
โอ้มาถึงจังหวะเพิ่นดึงจังเถื่อ
บอกเตือนคุณเลย
เอาแล้วเอาแล้วครับผมเอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วแม่นบ่
แม่น
ขึ้นยัง อึ๊บไป อ่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
<laughs> จังกึ้ง ปลามันก็กินนะจ๊ะมันไม่กินแต่กุ้ง
กินอยู่
กิน
บ่
เอาปลาหน่อยที่ใส่
เออ
โอเคนี่ผมเอาปลานี้มันกินอยู่นะนี่ ปลาตัวขาวๆคล้ายๆกุ้งนะครับผม ผมต้องเว้าลาวหน่อยเด้อเอ้ยผมต้องเว้าไทยหน่อยเว้าภาคกลางนะครับผม
นี่ก็ไปกินอย่างนี้ก็หอมได้ ไล่ท้องหน่อย ไล่ท้องหน่อย
<laughs> กันตัว โอเคถึงฝั่งเป็นที่ปลอดภัยแล้วครับ หลังจากไปติเกาะมา <laughs> ก็บ่มานครับผมพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นว่าเฮาสิเฮ็ดหยังหาหยังต่อไปบัดนี้ ไป
หาวิธีได้
<laughs>
กับแก้มชั้นเลิศเลย
หอม
เราเจียว โอ้ เสียบบ่ครับ
อือหือ
จื้อ
มันคืออะไร
มันหิวดิ
หือ
บัดนี้กินข้าวแล้วก็สิพากันไปตึกนี่พี่น้องเอ้ยพุ่น ลงไปตึกพุ่นละพุ่นพูน ตึกน้องเจ้าของ <laughs> ลงไปลาสีมันแล้ว ไอ้เสี้ยนแหตะลึงมึง
ได้หาบเมื่อแล้ว
ครับผม
ว่างหินเด้อ มาครับผมไม้ไม่ใส่แหบัดนี้ใส่เบ็ดบ่เหล่าใจ ใส่แหเอาปลาขาวเมื่อครับ เมื่อว่าสิเป็นจังไดผลลัพธ์ โอ้เป็นตาเล่นอยู่ตัวนี้เนาะ โอ้บ่ได้เอาแหเอ็นมานำเว้ย ได้ซื้อมาอยู่แล้ว ครับ
ไปยังไปยังนั่น นี่ ไปยังปรากฏตัวนี้
ปรากฏเหลือง กดน้อย
คุณน้อยตัวนี้
เออ
เห็นไหมมองที่ได้เมื่อกิน นี่เลย ตัวเดียวนี่บ่ เดี๋ยวนั่นไปยังเนาะ โอ้ยหลอดบ่ มีว่าคนมาลงตัว โอ้หลอดเนี่ย
หลอดฟองขาดวะ
ตัวเดียว ไปลอยไก่เดี๋ยวนะยี่บอกกู
ที่สองครับผมรอดแฮบ่รุ่น รอดบ่ จังกึ่งเลย นะครับสะสมไปครับ2แต้มแล้วครับ
เฮ้ย
เอ้ยปรากฏ
ปรากฏ ปรากฏแม่
กดเหลือง
อุ้ยเป็นแต่ปรากฏตัวนี้จัง
เดี๋ยว
ปิดแล้วเลย
เอาเหียเอ็นก่อน
ไป เอาเหียเอ็นเด้อ
แมงวานอยู่พุ่นครับผม ก็เลยขึ้นไปเอาแหเอ็นมาวาน ห่าวซอยกันครับ เพื่อมันได้ตืมกัน ไป โอ้หากินยากครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ปลาคอครับผมพี่น้อง คนละด่างกับลุงแบงเลย โอ้ยปลาคอบ่ค่อยอยากได้เป็นไหนนะ บ่ใหญ่เป็นไหนดอก ฮะ โอ้ ฮักเหรอ โอ้ฟังนี่หิน
บ้านอยู่น้ำหิน
ฮะ
บ้านอยู่น้ำหิน
ได้แล้วครับ
อะไรคือกัน
<laughs> โอ้ มีคนถ่ายกล่องให้เนาะโอ้ มีคนรับเขาครับเดี๋ยวปนแล้วครับเดี๋ยวมกแล้ว
ไปเรื่อยๆ
ลูกแบ่งฝีมือแห้งนี่ผมกันน้อยๆกันเลย
มึงปรากฏหน่อย
ปรากฏ โอ้ยเหลนมัน
อุ้ย เสียสื่อเวทเอา ไปสะสม
โอ้ต้องงามอยู่
ติ๊กมาไหนครับ
เนี่ยกระติกเขาให้ใช้น้ำแข็งเนี่ยครับ
เตือนกูแล้ว
มาครับกระติกเหลือง
มาก็สีเหลืองนั่น
จะคำเหรอครับผมพี่น้องเอ้ยแต่เสากับพากันไปเล่น ป้าขี้กาอยู่
มาตกปลากาเนาะ มาตกปลากาเนาะ
ดูนี่ก็ยังสีหลอดเสืออยู่พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ เนี่ยในแหเซลเลย นี่นี่ไง ฮะ นั่นดินั่นดิ นี่พี่น้อง นี่นี่ นี่ นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบหลุด นี่แต่รุ่นนี้ละคือ นี่ ขนาดแฮสี่ ก็ยังหลอดอยู่ป่าโอ้ยป่าใหญ่เขาเอาไปกินก่อนละครับแถวนี้ เขามาลงก่อน มึงเต็มมันคุณไหมเนี่ย แต่ก็พ่อได้กินอยู่แล้วไปเหยียบไล่งาเพิ่นเจือขึ้นมาแล้วครับผมพี่น้อง เฮ้ยล่ะ โอ้ ลงไปสักโอ้นี่นี่ น้องเอ้ย ปลาขาวโอ้ยรุ่นนี้ดีใจหลายเด้อ <laughs> ลูกเบรกหัวขวน เหยียบหญ้าให้มัน ทำหญ้าขึ้นมาครับ เดี๋ยวมันก็เจือกขึ้นมา รุ่นนี้เกาะเหกำลังพอดีเลยนี่
เรียนลาบปลาบึกกินปลาขาว ลาบปลาบึกอย่างดี
โอ้เนี่ย
อู้น่ะเต้นออกจากแห เสียนลาบปลาบึกมากินปลาขาวหน่อยโอ้ยอยากอายเลย
เอ้ ยดีแล้วครับ คิดว่าเบิกหลายแล้ว
โอ้ กินปลาขาวเนี่ยเนาะขาวหน่อย
คิดว่าขาวเนี่ย ปลาบึกมันหลาย มากินแอนแนวกลางหลายๆเนี่ย ลุ้นกันครับ คำแล้ว พูดน่ะคืนนี้เลย ครับ โอ้เสือบู
เสือบัวตัวที่สองเลย
ไอ้บังพึ่งอ่ะ โอ้เดี๋ยวขึ้นไปมองตึ้งๆหมดแล้วครับผมพี่น้อง
อันตราย
อันตรายอันตราย เออ ได้คือกัน ไปยัง
ปลาดุก
โอ้เสือดุก นี่เสือคอ นี่
โอ้ยนี่ ดุกครับดุกดุกดุกมันจะมาพากระสร้างเงาขวมบ่
<laughs> นี่ ยังมีฟองอากาศขึ้นแถวนี้ ป่าป่ะ เนี่ยโอ้ย หลอดไปอีกแล้ว ป้าหลอดแฮ รุ่นนี้บ่ค่าแขวได้รุ่นนี้ ดินต้อลินต้อกลืนลึดเลย
ปลาซิวสอนมันเสายังได้หลายกว่า ตัวใหญ่กว่า
โอ้ ขอตัวเดียวว่าวานนี่ โอ้ย หาเช้ากินค่ำครับผมพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ เราเล่น
<coughs> แต่มื้อนี้คือสิบ่เน่าดอกเพิ่นว่า คอยมาเอาอยู่ผีค่ำๆเพิ่นว่ามันจังสิบ่เน่า ลุงแดงว่า
อ่ะพุละว่านก็คือ
ไป
เอา
คำเถอะคำเถอะ วานเดียวซะ วานในหนึ่งเดียว
ว่านเดียว ปลาขาวเนี่ยจะสองตัวเอาหน้าไป
เดี๋ยวเราปิดกันอย่างนี้แล้วเนาะ นะ <laughs> เกือบเต็มกระติกครับผมพี่น้องครับ <laughs> กระติก ผลงานวันนี้เกือบเต็มกระติกเลยครับ
เรานี่
เดี๋ยวเลย ปลาขาวก็ได้ ปลาขาวมีแต่รุ่น นี่ครับผมรุ่นรอนแหพี่น้องครับนี่คือผลงานเฮาครับ พอได้กินแรงอยู่ครับ
หาเสาเน่าบ่เน่าแรงมือนี่
มื้อนี้บ่เน่าครับ
ครับแต่ว่าสิถึกด่า
เอาละครับผมพี่น้องคลิปหาอยู่หากินมื้อนี้ของอีสานออดหลอดก็ต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวขอล้างเนื้อล้างตัวแล้วเมื่อบ้านค่ำก่อน ค่ำแล้ว
<laughs>
ตะเวนตกดินล่ะ
คำก่อนแล้วมันคำก่อนเลย
<laughs>
คำก่อนแล้วเมื่อน
เอาละครับผมคลิปนี้ต้องขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้า มาตึกป่าจนได้มาตึกป่าโอ้มาตกป่าจนได้มาตึกป่า
อาหารหลัก
โอ้แต่เข้ามาแต่กี้เนาะบักดุนโตซ้ำสองนิ้วคือสิแข้งอยู่
บ่ได้ตึกโดนมัน